สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเส้นทางการไปสอนนักเรียนนะคะ เรามีสอนนักเรียนที่ Yetholm นะคะ ก็อยู่ใน Scottish Border นะคะ วิวจะสวยขนาดไหน แล้วเมื่อวานเราโชว์เดี่ยวด้วยนะคะ ปุ้ยไปคนเดียวขับรถไปนะคะ แล้วก็จากบ้านไปที่บ้านลูกค้าเนี่ยอยู่ประมาณขับรถก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าวิวสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เรากำลังจะไป สอนทำอาหารนะคะ นี่เป็นเส้นทางที่กำลังจะไปวันนี้ไปสอนที่ Yetholm นะคะ นักเรียนเจ็ดคน วันนี้ฉายเดี่ยวไม่มีผู้ช่วยเลยลืมลืมให้พี่เคนนี่มาด้วย เป็นเมืองที่อยู่บนเขาที่แบบสวยมากนะคะ นี่เห็นไหมคะทิวเขาข้างหน้า เอาละค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ ขับรถก่อน เป็นไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ สวยมาก มีนกแฟเซนด้วย เธอ ว้าว นกแฟเซนเยอะเลย วู้ฮัลโหล ว้าว เยอะเลย เธอจ๋ามาตัดหน้ารถทำไมล่ะจ๊ะ แกะด้วยนะ บรรยากาศดี ว้าว โอ้นกแฟเซนเยอะมากนะคะ เนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้จะเป็นนกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แฟเซนจำชื่อไม่ได้นะ อุ้ยบรรยากาศดีอะวิวดีมากนะคะ นี่วิวเลิศว้าว
In three hundred yards, turn left onto B six three five two.
เลิศมาก วิวแบบดีมากนะคะ
Take the next left onto B six three five two. Right left.
Wigmore Hall tonight, Wigmore C P Bach, music by his father too, Johann Sebastian. It's great to have uh, so much live music going on all around us. Ten minutes to the hour of six o'clock. Now, I see got news from um, Natalie Stutz.
เลี้ยวมาผิดค่ะ <laughs> บ้านลูกค้าไม่ได้อยู่นี่ มามาชมแกะ เดี๋ยวพามาดูแกะนะคะ นี่ น้องแกะเยอะเลยนะคะ วิวสวยมากนะคะนี่ มีเห็นเป็นแม่น้ำด้วยโอเค เดี๋ยวเราลงออกไปนะคะ
ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยแบบสวยจริงๆ แบบสุดยอดมากนะคะ วิวทิวเขาแบบสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว งานนี้เรียกได้ว่ามาสอนหนังสือสอนทำอาหารแล้วก็ยังได้เที่ยวด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะ